สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องดูดวง Tarot Augur นะคะ เรามาพบกันนะคะกับอ้อเช่นเคยในเรื่องของการทำนายดวงนะคะ ซึ่งสำหรับ part นี้จะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักทั่วๆไปนะคะของเดือนกรกฎาคมปี 2564 ซึ่งสำหรับคลิปนี้จะเป็นของคนราศีมีนนะคะ ชาวมีนช่วงเวลาวันเกิดจะขึ้นเอาไว้ที่หน้าจอให้นะคะ ชาวราศีมีนก็จะเป็นกลุ่มของธาตุน้ำคุณเป็นราศีที่มีความอ่อนโยนมากในเรื่องของภาวะจิตใจ ความขี้สงสาร ความเมตตากรุณานะคะ แต่มองในมุมนึงคุณก็มีความซับซ้อนในเรื่องของภาวะอารมณ์จิตใจของตัวเองนะคะ คนราศีมีนเนี่ยเหมือนคมในฝักนะ ภายในแบบจริงๆคุณมีทั้งความอ่อนโยน หรือว่าแต่ถ้าเจอสถานการณ์ที่มันคับขัน จุดที่ลำบาก คุณก็สามารถเอาความฉลาดนะคะ การเอาตัวรอดออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นราศีที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ แต่เป็นคนอ่อนโยนมากนะคะ คนราศีมีนเนาะ มีแต่ความเมตตา มีแต่ความสงสารนะคะ ชอบนึกถึงแต่คนอื่นมากกว่าที่จะนึกถึงตัวเองนะคะ บางทีมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกลำบากใจนะคะ หลายๆ ครั้งนะ ปฏิเสธอะไรก็ไม่ค่อยเป็นด้วยค่ะ เรามาดูกันค่ะ ราศีมีนค่ะในเกณฑ์ชะตาของคุณนะคะ ในกรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ภาพรวมทั้งหมด นะมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะ เป็นใบสำคัญด้วยที่อยู่ในไพ่ Major Arcana เนาะนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ เป็นห้าไม้เท้า Five of Wands นะคะ ไพ่ หมายเลข9นะคะ ก็จะเป็นไพ่ The Hermit นะคะ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมายเลข9ก็จะเป็นเลขเกี่ยวกับโหราศาสตร์ ความเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความมีมนต์ขลัง การศึกษา การมีภูมิปัญญาในความรู้ของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ Knight of Chalice นะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Moon อันนี้คือเป็นไพ่ประจำราศีของคุณด้วยนะคะ ชาวมีนนะ King of Swords นะคะ พระราชาถือดาบ ไพ่ Strength นะคะ Seven of Chalice นะคะเจ็ดถ้วย แล้วก็The Devil ขอเอาคำนะคะ ออกมาสวยๆหน่อยเนาะ Three of Wands นะคะ ของคนราศีมีนนะคะ ในสถานการณ์โดยรวมทั่วไปภาพรวม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ในเรื่องของจิตวิญญาณกันก่อนนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งในเรื่องของภาวะอารมณ์จิตวิญญาณ หรือสิ่งแวดล้อมที่คุณเผชิญอยู่ นะคะไพ่ Judgment เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะอ้อมมองว่ามันเป็นลักษณะของการถูกปลดปล่อย การบรรลุเป้าหมาย การประสบความสำเร็จนะคะในจุดที่คุณคาดหวังหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ชาวราศีมีนรอคอยคุณจะได้รับการปลดปล่อยคุณจะได้รับการหลุดพ้นออกจากทุกเรื่องที่มันทุกข์ใจปัญหาอะไรที่มันถาโถมเข้ามาหาคุณในจังหวะนี้คุณมีความเปราะบางทางความคิดมากนะคะไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมา จิตใต้สำนึกของคุณมันสเปะสปะไปหมดสับสนกับปัญหาหลายๆอย่างมันรายล้อมเข้ามาหรือว่าชีวิตของคุณมันไร้ระเบียบเช่นห้องที่อยู่อาศัยบ้านรกมากๆนะคะเป็นเหมือน สิ่งแวดล้อมที่มันไม่เป็นระเบียบแล้วมันมีผลส่งผลถึงอารมณ์ของคนราศีมีนได้ค่อนข้างมากหรือในภาวะแบบนี้มันมีแต่ในเรื่องของความติดติดขัดขัดขัดข้องอยู่ตลอดเวลาการเจรจาการสื่อสารคุยกับใครก็ไม่เข้าใจหรือตัวคุณภาวะอารมณ์ของตัวคุณนะคะบางครั้งคุณก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในภาวะแบบนี้มันเข้ามาอยู่สักระยะหนึ่งแล้วแล้วคุณก็อยู่กับภาวะในเรื่องของอารมณ์ที่มันหดหู่เหมือนคนกำลังคลำทางเหมือนคนที่ลังเลโลเลอยู่ตลอดเวลาลึกๆจิตใต้สำนึกของคุณคุณรู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนเป็นลักษณะของการหลุดพ้น เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นการปลดล็อกตัวเองกับเรื่องที่มันเป็นพัฒนาการผูกมัดตัวคุณเอาไว้ตลอดเวลานะคะซึ่งดูจากไพ่เป็น The Moon เนี่ยภาวะอารมณ์ของคุณมันไม่ค่อยนิ่งเลยคุณสับสนคุณคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาหรือบางครั้งนอนไม่หลับหรือว่าของคนราศีมีนบางทีแบบ ถ้าช่วงกลางวันคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันไม่โอเคมากแต่พอกลางคืนเนี่ยคุณมักจะมีไอเดียความคิดอะไรต่างๆขึ้นมานะคะความคิดสร้างสรรค์ก็ขึ้นมาในช่วงเวลากลางคืนนะคะ enjoy กับการอยู่คนเดียวด้วยนะคะและทีนี้ไพ่ขึ้นมาแบบด้วยอารมณ์ภาวะอารมณ์ต่างๆอยู่ในจุดของการพยายามจะควบคุม control ไม่ให้ตัวเองฟุ้งซ่านไม่ให้เป็นในเรื่องของอารมณ์ด้านมืดเข้ามาครอบงำจิตใจของคุณช่วงนี้พยายามนั่งสมาธิสวดมนต์หรือว่าเข้าไปสู่จุดในเรื่องของ ธรรมะศาสนาปรัชญาในชีวิตอะไรต่างๆนะคะหรือว่าการศึกษาธรรมะให้ถ่องแท้หรือว่าการถอยออกมาจากสถานการณ์ที่มันวุ่นวายกับสิ่งที่มันไม่ชัดเจนไม่เคลียร์แล้วอยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองหรือการตกผลึกความคิดอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าจิตของคุณมันจะนิ่งขึ้นมันจะมีความแข็งแกร่งคุณจะไม่ลนลานกับทุกๆเรื่องทุกๆปัญหาที่เข้ามาเมื่อไหร่ที่คุณนิ่งคุณจะมองเห็นทางออกด้วยภูมิปัญญาองค์ความรู้ของคุณนั่นเองนะคะเพราะนั้นความเป็นไพ่ The Hermit ขึ้นมานะคะคุณจะรู้ด้วยเซนส์สัญชาตญาณการหยั่งรู้ของตัวของคุณเองจิตใต้สำนึกลึกๆเขาจะบอกเองค่ะว่าหนทางออกที่เหมาะสมที่สุดในปัญหาตอนนี้มันอยู่ยังไงมันเป็นยังไงต่อเนาะนะคะพยายามดับภาวะอารมณ์ที่มันฟุ้งซ่านไปให้ได้นะคะ ด้วยความใจแข็งด้วยความแข็งแกร่งขึ้นมาหรือว่า พยายาม จะเอาตัวเองออกจากปัญหานะคะอยู่ในจุดที่เหมือนเอาออกจากจุดที่มันมีความขุ่นมัวใจเนี่ยจะช่วยให้คุณนะคะอยู่กับความสงบได้มากยิ่งขึ้นนะคะเอาเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วคุณจะเห็นทางออกของชีวิตที่มันดีมากๆทุกๆอย่างมันจะคลี่คลายไปนะคะแล้วมาดูกันต่อนะในเรื่องของภาวะอารมณ์มีความขุ่นๆลงๆหงุดหงิดง่ายดราม่าเก่งช่วงนี้นะคะ มันเป็นภาวะที่เหมือนคุณเริ่มรู้สึกกดดันตัวเองนะคะ ในเรื่องของอารมณ์พลังงานมืดด้านลบมันมาครอบงำจิตใจของคุณ มันทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกวุ่นวาย รู้สึกแบบอารมณ์เสียง่าย แต่พอถึงจุดหนึ่งนะคะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคุณอยากจะ move on ออกจากภาวะอารมณ์แบบนี้ อยากจะเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ ignore กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ King of Swords King of Swords พระราชาถือดาบบอกค่อนข้างชัดเจนว่า เดี๋ยวคุณจะมีจิตที่มันตั้งมั่นมากขึ้น คุณจะเข้มแข็งมาก แล้วคุณพร้อมจะต่อสู้กับทุกๆ อุปสรรคนะคะ ด้วยการมีเหตุและผลนะคะ ให้มันชัดเจนขึ้นเนาะเดี๋ยวหลาย ๆ เรื่องเนี่ยจะเบามากขึ้น แล้วถ้าเป็นแนวดวงในเรื่องการงานของคนราศีมีนนะคะ อันนี้คือวุ่นวายมากนะคะ มีปัญหาภายในซับซ้อนเช่นการสื่อสาร หรือว่าทีมที่ทำงานอยู่ขาดความสามัคคีมากๆ บริวารไม่ได้ดั่งใจเลย หรือว่างานทุกสิ่งทุกอย่างคุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจ กับคนที่อายุน้อยกว่าที่คุณรับเข้ามา หรือว่าคนที่อยู่ใต้อานัตบริวารของคุณลูกน้องทีมงานอะไรต่างๆนะคะ คุณอยากให้เขาได้ดั่งใจ อยากให้เป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายสั่งอะไรก็ได้ อยากให้เขาเก็ตในสิ่งที่คุณต้องการ อันนี้คืออาจจะเป็นจิตใต้สำนึกเท่านี้ ในเรื่องงานต้องมองว่าจริง ๆ บริวารลูกน้องคุณน่ะก็โอเคอยู่ระดับหนึ่ง แต่ภาวะปัญหามันอยู่ที่ภาวะอารมณ์ของคนราศีมีนมากกว่าที่คุณรู้สึกว่าเห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดเลย ไม่ลงตัวยากสะดุดติดขัดนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารค่อนข้างชัดเจนมากนะคะ พึงระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์โมโหโทสะ และมันจะมีผลกระทบต่อการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าทีมเดียวกันนะคะ และภาวะตอนนี้คุณรู้สึกกดดันด้วย มันเป็นภาวะของการโดนบีบบังคับนะคะ กดดัน ในเรื่องของสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบหรือตัวของคุณกดดันตัวเองนะคะ เพราะว่าดูเป็นคนราศีมีนนะค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความละเอียดกับการทำงานคิดลึกละเอียดอ่อนนะคะพิถีพิถันที่สุดพอหลาย ๆ เรื่องมันไม่ได้ดั่งใจ มันก็เลยทำให้คุณเกิดความรู้สึกกังวล เครียดเครียดแล้วก็คิดไปค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการงานเนี่ย อารมณ์เป็นนำทางมากช่วงนี้ระมัดระวังเนาะขอให้อยู่กับความรอบคอบนะคะ ในเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ หรือการสื่อสารเนี่ยอย่าพูดช่วงที่อารมณ์เสีย อย่าพูดช่วงที่คุณรู้สึกหงุดหงิด เดี๋ยวมันจะพังทั้งระบบนะคะ อันนี้พึงระมัดระวังให้ดีนะคะ แล้วในภาวะตอนนี้คุณกำลังใช้ความคิดอย่างหนักกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน ไปสู่จุดที่มันชัดเจนมากขึ้น มีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้กับคนราศีมีนลักษณะของการเป็นการทาบทามชักชวนให้ไปร่วมงานด้วย อยู่ในงานด้านการบริหารการจัดการตำแหน่งที่ต้องใช้ความสามารถสูงมากๆนะคะ ซึ่งคุณเหมือน access ตรงนั้นมาเพื่อเอามาพินิจพิจารณา แล้วดูความเหมาะสมว่าคุณจะไปอยู่จุดนั้นไหม ในเรื่องของการงานถามว่ามีเกณฑ์โยกย้ายไหมอ้อมมองว่าเป็นลักษณะงานของการเป็นที่ปรึกษา การที่คุณจะรับงานตรงนี้เข้าไปนะคะ น่าจะเป็นงานที่แบบเป็น contract เป็นชั่วคราวเป็นพาร์ทไทม์นะคะ เป็นเฉพาะกิจเข้าไปมากกว่าที่จะเป็นงานที่ อยู่แบบ เป็นงานที่อยู่ถาวรนะคะเพราะในไพ่บอกว่าตัวคุณค่อนข้างประหม่าสับสนกับการตัดสินใจในครั้งนี้มากๆนะคะจุดเดิมที่อยู่ยังไม่สามารถที่จะทำผลงานให้ดีได้แล้วก็จะย้ายไปอยู่ที่ใหม่มันเหมือนคุณกำลังรู้สึกผิดกับตัวเองอยู่จะเป็นประมาณนี้ ในภาวะในเรื่องงานหลายๆท่านรอคอยด้วยในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ในจุดที่มันสูงขึ้นการมี power การออกคำสั่งการ assign คนนะคะคุณจะต้องไปอยู่ในจุดนั้นแต่กว่าจะได้คนราศีมีนเนี่ยค่อนข้างเจออุปสรรคเยอะมากๆนะคะเจอในเรื่องของเกมการเมืองในที่ทำงานคนที่ไม่หวังดีสกัดขาคุณอยู่ตลอดเวลาหรือว่าอำนาจมืดเข้ามาด้วยเกี่ยวข้องด้วยนะคะเหมือนคุณจะได้อยู่หลายรอบแล้วมันก็เคลื่อนไปเคลื่อนมามีความคาดเคลื่อนนะคะสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณรอคอยมันอยากให้แบบมีการบรรลุเป้าหมายแต่ท้ายที่สุดนะคะสิ่งใดที่มันเป็นของของคุณนะคะจะถูกประเมินด้วยผลงานคุณจะได้รับตามเวลาที่เหมาะสมนะคะช่วงเวลานี้พยายามจัดการควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีเนาะในเรื่องของการติดต่อสื่อสารมันค่อนข้างสำคัญมากๆคิดก่อนพูดดีที่สุดนะคะการมีความมีสติความสุขุมรอบคอบจะช่วยให้สถานการณ์ทุกอย่างอ่ะมันเบาลงกว่านี้เนาะ แล้วเรื่องงาน หลายๆท่านอยู่ในภาวะเหมือนกำลังโดนบีบด้วยมีปัญหาสิ่งที่ทำอยู่นะคะมันไม่ได้ดั่งใจนะคะอยากจะโยกย้ายงานอยากจะหาอะไรเพิ่มหรือว่าตัวคุณอะเริ่มมีไอเดียความคิดที่อยากจะต่อยอดนะคะโอกาสทางการงานมากขึ้น7ถ้วยนะคะ เป็นเจ้าโปรเจกต์เป็นไอเดียความคิดกำลังมองหาอยู่ว่าสิ่งใดที่มัน match กับคุณหรือว่าคนราศีมีนกำลังค้นหาพรสวรรค์ตัวตนทางที่ใช่ของตัวเองอยู่นะคะเหมือนอยู่เงียบๆเพราะอยากจะเริ่มกิจการของตัวเองอยากจะมีเส้นทางใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกท้ายที่สุดคุณจะได้รับโอกาสคุณจะเห็นว่าคุณเกิดมาเพื่อสิ่งไหนคุณเกิดมาเพื่อทำงานอะไรนะคะขอให้คุณนะคะปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองนั่งสมาธิก็ได้นะคะพอคุณนิ่งขึ้นแล้วคุณจะรู้นะคะว่าทางที่ใช่ของคุณคืออะไรเนาะนะคะแต่ถ้าถามว่าเงินเด่นไหมเรื่องของการให้คำแนะนำปรึกษางานด้านครูบาอาจารย์นะคะ การวางแผนงานออกแบบศิลปะอันนี้โดดเด่นมากๆด้วยนะคะคุณสามารถทำออกมาได้ดีด้วยเนาะแต่จุดที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้สวยงามเลยมันมีแต่ภาวะของความหดหู่ความเหนื่อยความหมดไฟด้วยนะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างน้อยใจกับการทำดีแต่แล้วถูกตำหนิอยู่ตลอดด้วยนะคะ แล้วมาดูกันต่อนะคะดวงในเรื่องการเงินของคนราศีมีนนะคะต่อมาในเรื่องเงินเลยอันนี้ก็ไม่ดีจ้ะนะคะมันไม่ชัดเจนมันไร้แบบแผนทุกอย่างมันไร้ความมั่นคงเพราะว่ามีสิ่งที่รอให้คนราศีมีนจ่ายตลอดเวลารายรับรายจ่าย มันจะเป็นค่อนข้างแบบห้าไม้เท้าคือจุกจิกไม่สามารถที่จะควบคุมบริหารจัดการได้เลยมันออกเล็กออกน้อยออกไปเยอะค่ะแล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเลยในเรื่องของการเงินเครียด นะคะบวกกับในเรื่องของยอดขายผลของการตอบรับจากสิ่งที่คุณตั้งใจทำน่ะ มันแผ่วมัน drop ลงทำให้คุณเกิดความกังวลด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินชาวราศีมีนจะใส่ใจกับการใช้เงินจะมีเหตุผลหรือเริ่มจะมีความรู้สึกที่ มัธยัสถ์มากขึ้นเพราะว่าเป็นไพ่ The Hermit ขึ้นมา The Hermit คือการแบบ ไตร่ตรองก่อนมัธยัสถ์แล้วนะจะเอาจริงแล้วนะกับการเก็บเงินนะคะหรือว่าคุณจะไม่ฟุ่มเฟือยเลยคุณจะพยายาม ใช้ในสิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์หรือคุ้มค่าให้มากที่สุดแต่อาจจะหมดเงินกลับไปในเรื่องของการศึกษาการซื้อหนังสือการซื้อความรู้ให้ตัวเองซื้อประสบการณ์ให้ตัวเองอาจจะเสียเงินกับเรื่องราวของพวกนี้นะคะแต่ไอ้รายจ่ายที่มันเป็นความจุกจิกอ่ะค่อยๆหายไปค่อยๆเบาไปนะคะแล้วก็ข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยใครที่รอคอยยอดขายสิ่งใดที่มันสะดุดติดขัดจะได้รับการช่วยเหลือเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้แล้วคุณจะบรรลุเป้าหมายทุกสิ่งอย่าง รวมไปถึงการเจอ เส้นทางในเรื่องของการลงทุนธุรกิจการมีหุ้นส่วนหรือการมีงานพิเศษเข้ามามันทำให้คุณมีรายได้เพิ่มนะคะเพิ่มเข้ามาอีกนะคะท้ายที่สุดแล้วคุณก็สามารถเอาตัวรอดในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีนะคะขอดูเพิ่มเติมให้นะคะในเรื่องนี้สำคัญมากในเรื่องของการเงิน การเงินโอ้ยกังวลมากนะคะชาวราศีมีนค่ะ ไม่ค่อยสบายใจคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พอใจเลยในจุดที่คุณเป็นนะคะ เนี่ยไพ่ The Hangman คือมีความดิ่งมากคือมีปัญหา เงินขาดมือค่าใช้จ่ายมันออกไปเยอะหรือว่าโดนคดีความฟ้องร้องหรือโดนฉ้อโกงหรือว่าคุณรอคอยเงินบางก้อนอยู่ก็ได้มันภาวะตอนนี้คุณตึงสุดๆด้วยนะคะก็เลยทำให้คุณรู้สึกกังวลมากแล้วก็กลายเป็นคนที่เก็บตัวแล้วพยายามจะหาวิธีการ ปั่นเงินขึ้นมา make money ขึ้นมาเยอะๆนะคะไพ่8เหรียญก็คือทุ่มเทเอาจริงเอาจังกับในเรื่องงานนะคะ7เหรียญเกี่ยวกับการลงทุนเรื่องหุ้นอะไรต่างๆเงินปันผลนะคะอาจจะรอคอยก้อนนี้ก็ได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับนะคะ ให้เหตุการณ์มันคลี่คลายไปก่อนนี้หน่อยจังหวะเวลามันมีช่วงเวลาที่พอดีอยู่แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับเงินก้อนนี้นะคะได้เงินเข้ามาเนาะนะคะอาจจะเป็นเงินตกเบิกอะไรบางเรื่องด้วยนะคะเนาะเพราะนั้นเรามองว่าคุณเหมือน ตกกระไดพลอยโจรด้วยไปอยู่ในเหตุการณ์บางเรื่องที่คุณจะต้อง จำยอมเสียเงินนะคะเช่นการแบบคนในครอบครัวคนรอบข้างบริวารอายุที่น้อยกว่านะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของคดีความหรือว่าการค้ำประกันอะไรหลายๆอย่างนะคะมันก็เลยทำให้คุณ ค่อนข้างวุ่นวายในเรื่องของการเงินพยายามจะควบคุมบริหารจัดการให้รัดกุมมากขึ้นนะคะก็เดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะส่วนดวงในเรื่องของความรัก ของราศีมีนบ้างนะคะในสถานการณ์ความรัก ภาวะตอนนี้เหงานะคะ คนราศีมีนคิดมากในเรื่องของความรักที่สุดกังวลด้วยไพ่ The Moon นะคะ คุณเหงา นะคะมันเป็นจังหวะที่มีความว้าเหวมีความโดดเดี่ยวนะคะ หรือว่าในจังหวะหนึ่งคุณไม่มั่นใจกับตัวเอง กับการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งหรือว่าโอกาสทางความรักมันกำลังเข้ามา แต่ลังเลที่จะเริ่มต้น เพราะเหมือนมีความย้อนแย้งในภาวะอารมณ์ของตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะไพ่ห้าไม้เท้าความคิดของคุณมันตีกัน คิดไปคิดมาจนตัวเองงงปวดหัว นะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันมีหลาย ๆ เรื่องมีหลาย ๆ ปัญหาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปโฟกัสในเรื่องของความรักได้เต็มร้อยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่อยากจะเลือกคนที่ใช่ที่สุด อยากจะเฟ้นหาคนที่ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับคุณก็ได้นะคะ เหมือนคนที่ยังไม่พอใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ยังไม่พอใจกับโอกาสที่เข้ามา คุณอยากมองหาคนที่ตอบโจทย์ที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรไฟล์ในเรื่องของภาพลักษณ์ต่างๆ คนราศีมีนเจ็บมาเยอะนะคะ เจ็บจนจุก เจ็บจนกลัว แล้วก็มันเป็นบ่วงผูกมัดคุณเอาไว้ทำให้คุณนะคะ ตัดสินใจช้ามากเกี่ยวกับความรัก ในภาวะของคนโสด มีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น มีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาชาวธาตุน้ำนะคะ จะเป็นกรกฎมีนพิจิก หรือบุคคลที่มีความอ่อนโยนอ่อนหวานนุ่มนวลหรือว่าเป็นมิตรไมตรีที่ดีมาก มีน้ำใจนะคะ เข้ามาในจังหวะที่คุณกำลังสับสนกับชีวิตนะคะ เข้ามาในรูปแบบของการเป็นเพื่อน ให้คำแนะนำปรึกษา คอย guideline คุณอยู่ก็ได้ คนคนนี้เป็นคนเก่งนะคะ เขาเป็นคนที่แกร่งมากนะคะ เป็นไพ่ strength คืออาจจะเป็นราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ลักษณะของเขาคือค่อนข้างมีความสุขุม มีความรู้หรือว่าสามารถเอาคุณอยู่อะ คำว่าเอาราศีมีนอยู่คือ control ได้ทำให้คุณเชื่อฟังได้ หรือว่าอาจจะมองเกณฑ์หนึ่งคือปัญหาของคุณอะมันฟุ้งซ่านมันเลือกเยอะไปหมดเลยค่ะ มองเห็นตรงนั้นตรงนี้คือมันยังไม่มีจุดยืนอะไรสักอย่าง พอจุดของการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากที่คนไม่มีสมาธิเลื่อนลอยตลอดเวลา คุณจะสุขุมมากขึ้น คุณจะมีพลังจะมีความแข็งแกร่งออกมาจากภายใน เมื่อคุณคุยกับตัวเองรู้เรื่องแล้วนะคะ คนโสดเนี่ย คุณคุยกับตัวเองรู้เรื่องมันไร้อารมณ์ที่มันขุ่นมัว เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาใหม่จะได้พัฒนา คุยกันเป็นจริงเป็นจัง โดยที่ไม่มีเรื่องราวอะไรเข้ามารบกวนในความสัมพันธ์ด้วยของคนราศีมีนนะ ในพลังงานของคนโสดนะคะอ้อมองว่าไม่โสดละมันจะค่อยๆ ขยับเป็นคนรู้ใจ เป็นเพื่อนคุย เป็นคนรู้ใจนะคะ แต่อาจจะไปช้ามากๆ เพราะอยากดูให้ชัดเจน ดูให้ถ่องแท้ ด้วยประสบการณ์ทางความรักเนี่ย เป็น The Devil เหมือนโดนหลอกมาเยอะมากบ่อยมาก หรือส่วนใหญ่ มักจะเจอคนที่เอาแต่ปัญหาเข้ามาให้กับคุณ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ถึงจุดของการคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตคุณจะดูทั้งในเรื่องของจิตวิญญาณ นิสัยใจคอดูทุก ๆ สถานการณ์นะคะ คัดกรองหนักมากในช่วงนี้ ขอดูเพิ่มเติมให้นะคะ ว่ายังไงต่อ คนราศีมีนคนโสดนะคะ ขอดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ดูแบบดูทุกชั้นเชิงมากนะคะไพ่พระราชาถือเหรียญเนี่ยมันเป็นจุดของการ ต้องการคนที่จะวางแผนระยะยาวกันจริงๆ การเป็นครอบครัวด้วยกันจริงๆนะคะไพ่สามถ้วยการเข้ามาของคนคนนี้จริงๆมีความซื่อสัตย์นะคะ เป็นลักษณะของการเอาข่าวดีทางความมั่นคงทางการเงินมาให้ด้วย และเป็นไพ่เนื้อคู่ด้วยเลิศมากนะคะ ชาวราศีมีน แต่กลายเป็นว่าคุณลังเลที่จะเริ่มต้นเพราะคุณคิดนานจนเกินไป โอกาสดีๆไม่ได้มาบ่อย อย่ามัวแต่ให้ภาวะอารมณ์ที่มันเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีที่มันติดลบมากๆนะคะ มาปิดกั้นโอกาสกับการได้เจอความรักดีๆนะคะ ได้เวลาที่คุณจะเปิดใจแล้วนะคะเนาะไพ่5เหรียญบางครั้งก็เหมือนขาดความศรัทธากับความรัก เหมือนไม่เชื่อเลยนะว่าความรักมันมีอยู่จริงนะคะ แต่ท้ายที่สุด คุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ ความเหงามันจะคลี่คลายไปหรือว่าของคนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคนราศีมีนได้นะคะ มาเป็น คู่อุปถัมภ์มาเป็นคู่ชีวิต มาเป็นเพื่อนคู่คิด หรืออาจจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณก็ได้ ในช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะอันนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดนะ แข่งกับอารมณ์ตัวเองให้ได้ เอาชนะใจตัวเองให้ได้ ถ้าคุณหลุดพ้นออกจากภาวะของความขุ่นมัว คุณจะได้พบเจอกับความรักที่มันสวยงามและอบอุ่น นะคะ มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ มีคู่ชีวิตที่ เขาสามารถพยุงคุณได้นะคะ ถูกจัดสรรมาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ลักษณะของคนที่เข้ามาอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักก็ได้เช่นเดียวกันแต่คนคนนี้เขามีประสบการณ์ในชีวิตค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะดูเป็นเด็กกว่า แต่ว่าภาวะความคิดอะไรต่างๆก็มองว่าเขาเป็นคนที่รู้อะไรรู้ลึกรู้จริงรู้แบบลึกซึ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้ามาแล้วนะคะ ขอให้คุณตั้งจิตดีๆทำให้ตัวเองแบบหายฟุ้งซ่านให้ได้ ถ้าอารมณ์ที่มันขุ่นมัวมันก็เหมือนเป็นการปิดกั้นทำให้คุณจูนกับจักรวาลไม่ได้นะคะ เขาก็ไม่สามารถส่งคนที่ใช่ เข้ามาแบบร่วมสร้างฝันร่วมกันนะคะแล้วก็ในส่วนของความสัมพันธ์ของคนที่ ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันน่าจะมีอยู่มากกว่า1คนคือตัวเลือกเยอะจ้ะช้อยเยอะอาจจะเป็นตัวคุณเนี่ยค่ะเลือกจนงงเลือกสับสนนะคะ อาจจะคุยอยู่กับใครสักคนหนึ่งหรือว่าคุยกับหลายหลายคนก็ได้ นะคะ สิ่งที่คุณต้องการคือคนที่ตอบโจทย์ที่สุด คนที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่สุด หรือว่าในบางครั้งก็มองว่าบางครั้งคุณเหงาอยากได้ความรักแต่บางครั้งคุณก็อยากอยู่กับตัวเองเหมือนคุณสับสนกับความต้องการที่แท้จริงว่า อะไรคือสิ่งที่คุณควรจะเป็นนะคะ ภาวะตอนนี้นะคะมีคนที่คุยอยู่ เขาก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคนราศีมีนตลอดนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกดี ความมีน้ำใจ การชวนคุยก็ได้ แต่ตัวคุณเหมือนคนที่ปิดกั้นตัวเองเหมือน disconnect จากเขา เช่นการบล็อกการติดต่อสื่อสาร หรือว่าไม่ตอบไลน์ไม่รับสาย ไม่คุยทิ้งช่วงเอาไว้นานมากๆ อยู่กับภาวะอารมณ์ที่มันไม่นิ่ง และตัวเขาก็รอคอยการติดต่อกลับจากคุณด้วย เขาให้ความสนใจกับคุณมากๆ หรือเขาใจเย็นกับคุณมากๆด้วยนะคะ แล้วถามว่าความสัมพันธ์ท้ายที่สุดจะเกิดขึ้นได้ไหม ความมีความชัดเจน การมีความหวังมันจะเกิดขึ้นค่ะ ไพ่สามไม้เท้านะคะ จะเป็นเพื่อนคู่คิดจะค่อยๆพัฒนารวมไปถึงตัวของคนราศีมีนจะเปิดใจด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นเป็นจังหวะชีวิตที่คุณกำลังแข่งกับอารมณ์ของตัวเองแล้วนะคะเนาะตัดทุกๆเรื่องที่มันวุ่นวายออกไปนะคะ แล้วก็ให้เหลือแค่คนที่ใช่ที่สุด คนที่ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับคุณนะคะเนาะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยนะคะ ส่วนในความรักของคนที่มีคู่ชาวมีนลัคนามีน ในภาวะตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่องไหม ความคิดไปคนละทางมากนะคะ เถียงกันเก่งมาก ทะเลาะกันเก่งมาก จุกจิกไปหมดเลย อยากจะเอาชนะนะคะ เป็นอารมณ์แบบที่โมโหโทสะ ขี้น้อยใจ งอนประชดประชันกันเก่งมากๆนะคะ เหมือนคุณก็อยากให้คู่รักเอาใจ คู่รักก็อยากให้คุณเอาใจ แต่ต่างคนต่างมีทิฐิในตัวเองค่อนข้างสูง มีอีโก้มากนะคะ ฟอร์มเยอะด้วยนะคะ แล้วมันก็มีปัญหาในเรื่องของความชู้สาว การมีตัวเลือก การมี choice นะคะ เหมือนคุณเลือกไม่ถูกว่าคุณต้องเลือกใคร สิ่งที่เคยเผชิญมาไม่สวยงามเลย ไม่ตอบโจทย์เลย แต่มีพลังงานของคนใหม่เข้ามานะคะ พลังงานของคนใหม่เข้ามา หรือว่าตัวเลือกใหม่ๆ ตัวคุณเหมือนกำลังใช้หลักในการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ หรือว่ามองอะไรหลาย ๆ ด้านมากยิ่งขึ้น ในความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่มีในเรื่องของชู้สาว มือที่3หรือว่าคนมายุแยงตะแคงรั่วทำให้ความสัมพันธ์แตกกันอยู่ตลอดเวลา แต่ท้ายที่สุดนะคะ ถามว่าเป็นการเลิกลากันไหมไม่ได้เลิกลา เพราะว่าเป็นการหันหน้ามาคุยกันมากขึ้นมากกว่าเป็นการปรับความเข้าใจกับหลาย ๆ เรื่องที่มันมีความขุ่นมัว หรือว่าต่างคนต่างคิดไปเอง หรือทะเลาะนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์มันไม่ขยับ เพราะด้วยการมโนการคิดไปเอง แต่ท้ายที่สุดนะคะ ในกรกฎาคมเนี่ยจะคุยกันมีเหตุและผลเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ไปจะนิ่งจะไม่มีอารมณ์ที่เป็นโมโหโทสะอะไรมาเกี่ยวเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะดีขึ้นเนาะต้องอดทนให้มากๆนะคะ ช่วงที่ทะเลาะกันควรจะแยกนะคะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปทำงานพอถึงเวลาอารมณ์ดีนะคะ เดี๋ยวก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจนะคะ ขอโอกาสขอคืนดี หรือว่าจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันก็ได้นะคะ ไปพร้อมๆกัน ขอดูต่ออีกนะคะ เพิ่มเติมก่อนจากกันเนาะไพ่หกไม้เท้าคือการสมหวังกับความรักหลังจากที่เจอกับความยุ่งยาก ทรมานใจมันนานมากนะคะ รักรักเลิกเลิกหรือว่ามีคู่แข่งเยอะแต่ท้ายที่สุดคนราศีมีน คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ฟ้าจะเปิดให้กับคุณ คุณจะได้รับกับความสัมพันธ์ที่มันลงตัว มันใช่ มันมั่นคง มันตอบโจทย์ แล้วก็ค่อยๆรักษาสถานภาพกันไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออารมณ์ของคุณนะคะไม่นิ่งเลยค่ะ คิดอะไรก็ไม่รู้ มันเหมือนเบื่อหน่าย เหมือนไม่พอใจ ยังไม่อยากมีการผูกมัด แต่ก็มีความเหงา เพราะนั้นพึงระมัดระวังอารมณ์ของตัวของคุณเองนะคะ ท้ายที่สุดเป็น The Lover นะคะ ก็จะได้ความรักที่โรแมนติก คนที่ตอบโจทย์ คนที่มาเติมเต็ม หรือว่าชีวิตคู่ของพวกคุณก็จะกลับมาหวานฉ่ำเหมือนเดิมนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณราศีมีนทุกคนเนาะสมหวังกับหลาย ๆ เรื่องในชีวิตของคุณนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่เนาะทีนี้ถ้าใครที่จะสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ มี contact อยู่หน้าจอนะคะ เข้าไปจองคิวได้นะคะ จองคิวล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ใน part หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ